สวัสดีครับผม ผมขจรเกียรติพดาศรีครับที่รู้จักกันดีในนามเฮียหนุ่ยผู้บริหารบริษัททองประเสริฐค้าไข่นะครับบริษัทของเราทำเกี่ยวกับค้าส่งและค้าปลีกไข่ไก่ทางบริษัทของเราเนี่ยดำเนินกิจการเกี่ยวกับไข่ไก่มาเนี่ยก็น่าจะสามสิบกว่าปีได้ละที่ตั้งนะครับอ่าหนึ่งสามสี่หมู่หกอ่าตำบลเบิกไผ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ทองประเสริฐค้าไข่เนี่ยจริงๆแล้วก็มาตั้งแต่รุ่นแม่แม่ยายแม่จิ๋มแก้วประเสริฐนะครับเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานามสกุลแม่คือคือประเสริฐส่วนทางพ่อก็คือนพลทองเขาก็เลยจับมารวมกันเป็นทองประเสริฐค้าไข่สมัยก่อนนี่ก็ตั้งแต่ร้านเล็กๆขายไข่ตามตลาดนัดกันพากันไปเก็บไข่ส่งผัวเมียกันสมัยนั้นแต่ทุกวันนี้อ่าเราพอเรามาเป็นทองประเสริฐค้าไข่ที่ลูกค้าเราเยอะขึ้นเราก็มีแนวคิดที่ว่าจะพัฒนาให้มันได้มาตรฐานรักษามาตรฐานความสดอ่าก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า ทั้งเราอ่ะเจอปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาเรื่องสภาวะไข่ล้นตลาดคือแก้ปัญหายากมากมันทำให้ไข่ในระบบมันมีปัญหาไข่เก่าแล้วก็ไข่เสียหาย เคยนะครับเคยเคยเคยกังวลที่ลูกค้าจะไม่เชื่อมั่นในสินค้าในในในแบรนด์ของเรานะครับแต่ทุกวันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าทางเราก็เริ่มที่จะทำมาตรฐานหรือคุณภาพมาตรฐานของบริษัทเราให้เป็นสากลให้เป็นที่ยอมรับผู้บริโภคนะฮะ ก็เคยเจอนะครับก่อนที่จะตรวจรับรองก็บริษัทหรือว่าทางห้างร้านหลายๆห้างร้านที่จะให้เราทำส่งให้แต่เราไม่มีใบมาตรฐานเกี่ยวกับการรับรองของ GMP หรือว่าเป็นการรับรองของ HACCP เขาก็เลยไม่ไม่ได้สั่งของทางเราไป รู้สึกนะคือเรายังไม่ทันมีอ่ะก็อยากมีอ่ะแต่ตอนนั้นมันยังไม่ทันพร้อมจริงที่เราไม่สามารถที่จะทำมาตรฐานใดๆได้เลยเพราะตอนนั้นของเรายังยังยังเช่าเขาอยู่แต่ทุกวันนี้พร้อมแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละเมื่อก่อนก็รู้สึกอยู่หรอก ที่เลือก RIC นะครับคือณตอนนั้นอ่ะ RIC นะผมก็ได้ยินมาจากพรรคพวกอย่างพี่ชัดมั่งอย่างฟาร์ม อาร์ พี เอ็ม ก็แนะนำกันมา ใบรับรองมาตรฐานสินค้าก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้รับการรับรองมาตรฐานหลายๆจุดหนึ่งก็ตรวจสอบย้อนหลังได้แหละสองมาตรฐานสินค้าเราก็โดนคุมมันก็ไม่มีไข่ที่ได้ตกเกรดหรือว่าไม่ได้มาตรฐานออกถึงมือลูกค้าเพราะเราทางเราก็ตรวจสอบก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า ถ้าย้อนกลับไปได้นะก็อยากทำทำแล้วก็ตรวจสอบได้เร็วกว่านี้แหละแต่ว่ามันติดอะไรหลายๆอย่างถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็อยากจะทำโรงงานให้มันไวกว่านี้แต่ตอนนี้มันก็ได้ทำขึ้นมาแล้วสมัยก่อนมันยังไม่ทันพร้อมเนาะยังหาที่หาทางไม่ทันได้แต่ทุกวันนี้พร้อมแล้วทำโรงงานซื้อเครื่องจักรที่ได้มาตรฐานเข้ามาและทุกวันนี้ก็เริ่มการตรวจ GMP HACCP แล้วก็ ISO สองหมื่นสองพัน แล้วในอนาคตก็อาจจะตรวจ คิว Mark แล้วก็บริษัทโอเคตามอีก อ่าถ้าเกิดว่ามีคนมาถามผมนะว่าจะตรวจมาตรฐานจากที่ไหนดี ผมก็คงแนะนำไป RIC อะครับ เพราะว่าทีมงานของ RIC ก็โอเคดีน่ารักนะ ให้คำชี้แนะทาง RIC ก็โอเคนะ อ่าสุดท้ายนี้นะครับกับผมขอฝากบริษัทไข่เล็กบริษัทหนึ่งชื่อว่าทองประเสริฐค้าไข่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับ ทางเรายินดีให้บริการพร้อมเสิร์ฟคุณภาพและมาตรฐานสินค้าที่ได้รับมาตรฐานจากระบบ GHP ISO สองพันสอง แล้วก็ HACCP ต่อไปในอนาคตของเราก็จะยื่นขอระบบเพิ่ม Q-Mark แล้วก็บริษัทโอเคเข้ามาเพิ่มอีกกำลังดูอยู่ว่าเราจะทำฮาลาลต่อหรือเปล่า ก็ฝากด้วยนะครับฝากบริษัทเล็กๆไว้ด้วยบริษัทหนึ่งนะครับทางเรามีบริการขนส่งทั่วราชอาณาจักรใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อทางเฟซบุ๊กหรือเพจของทองประเสริฐค้าไข่เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ